สวัสดีครับพี่น้ำผึ้ง
อ้าวเจอรี่
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า โอ
เป็นอะไรครั้บเห็นทำเหมือนเคืองตาอะไรเข้าตาครับ
ย มันก็อารมณ์นั้นแหละแต่ว่ามันมีอาการแสบตามากกว่าแล้วก็จะมีคันตาบ่อยๆอ๋อแล้วเวลาเอากระจกมาส่องตาดูมันก็จะเหมือนมีแผ่นอะไรบางๆอะมา
อืม อาการนี่คุ้นๆนะครับเหมือนผมก็เคยเป็นมาครับ
อืมแล้วเป็นอะไรอ่ะ
อืม โอ้เป็นต้อเนื้อครับต้อเนื้อมีสาเหตุมาจากรังสี UV ลมและฝนมีลักษณะเป็นแผ่นเนื้อสีแดงรูปสามเหลี่ยมจะเกิดขึ้นบริเวณตาขาวแล้วลามเข้าไปในตาดำอย่างช้าๆส่งผลให้เรามีอาการเคืองตาตาแดงแสบตาคันตาและน้ำตาไหลได้ครับ ซึ่งหากเราละเลยปล่อยไว้จนต้อเนื้อลามเข้าไปถึงกลางตาดำจนปิดรูม่านตาจะส่งผลต่อการมองเห็นทำให้เรามีอาการตามัวซึ่งเราสามารถป้องกันได้ด้วยการสวมแว่นกันแดดหรือแว่นสายตาที่เคลือบมัลติโค้ทซึ่งจะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคต้อเนื้อได้ครับ
ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยเห็นทีว่าจะต้องใส่แว่นเนี่ยตลอดแล้วล่ะ
ดีเลยครับยิ่งช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยครับจะได้ป้องกันทั้งรังสี UV ทั้งลมและก็ฝนด้วยครับ
ขอบคุณเจอรี่นะจ๊ะ เพราะว่าพี่ถือว่าวันนี้โชคดีมากๆที่ได้เจอ เพราะว่าน้องเนี่ยนะมีประสบการณ์แล้วก็ได้มาแนะนำให้กับพี่
แต่ว่าประสบการณ์อย่างนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากเป็นเลยครับสู้ไม่เป็นจะดีที่สุดเลยครับ
สนับสนุนโดยห้างแว่นท็อปเจริญ